ประเด็นกรณีที่คุณวัชระเพชรทองสส บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ จะยื่น เรื่องให้กับ นายสมชาย โล่สถาพรพิพิธสสตรังพรรคเดียวกันนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจ รวมถึงจะยื่นปปชด้วยให้ตรวจสอบกรณี ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญ ได้มีการ เซ็นในการเช่ารถ ซึ่งอ้างว่าราคาหมื่นล้าน ซึ่งข้อเท็จจริงนะครับผมมองว่าเรื่องนี้ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญก็พร้อมที่จะไปชี้แจงนะครับไม่มีปัญหาในการให้การตรวจสอบ แต่ผมตั้งข้อสังเกตนิดเดียวครับ ว่าเรื่องนี้ หลังจากที่คะแนนท่าน พงศพัศเนี่ยมีคะแนนนำมาในโค้งที่สอง และก็ปรากฏว่าเสียงได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมากขึ้น ก็มีการไปยื่นเรื่อง ในลักษณะที่น่าจะขัดกับข้อที่ทางกกตกทมเองเนี่ย ได้มี การ เชิญผู้สมัคร ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ย ไปประกาศพันธสัญญาเลือกตั้งแบบสมานฉันท์ ซึ่งผมมองว่าการดำเนินการน่าจะมีของคุณวัชระน่าจะมีนัยยะทางการเมือง ซึ่ง ถ้าภาษา การเลือกตั้งเขาเรียกว่าน่าจะชกใต้เข็มขัด ไม่เป็นการสิ่งที่ไป ผู้สมัครเนี่ยเขาไปประกาศพันธสัญญาไว้ เรื่องนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับคุณวัชระเพชรทองเนี่ยเอาความจริงครึ่งเดียวมาพูด เรื่องการเช่ารถ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นโครงการต่อเนื่อง ซึ่งโครงการเกิดตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งขณะนั้นมีผบตร ชื่อเสรีเตมียเวทก็มีการเช่าอย่างถูกต้อง ครั้งที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการดำเนินการเนี่ยเป็นครั้งที่สอง ซึ่งการเช่าเนี่ยคราวละห้าปีซึ่งเป็นรถเนี่ยทั้งหมดเขาเรียกว่ารถสี่ประเภทนะครับคือรถตู้ ของตำรวจที่เช่า รถควบคุมผู้ต้องหา รถสายตรวจและรถของพนักงานสอบสวน การทำสัญญาเช่าเนี่ยนะครับทั้งหมดห้าปี ในวงเงินประมาณหมื่นล้านบาทซึ่งการนำเสนอเนี่ยก็ถูกต้องตามระเบียบแบบแผน ของสำนักนายก เพราะการเซ็นเนี่ยนะครับ รองพงศพัศในขณะนั้น ทำหน้าที่รองตรฝ่ายบริหารก็มีการดำเนินการเซ็นตามขั้นตอนก็ไม่ไม่มีที่ พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์นะครับผบ.จะมอบเป็นกรณีพิเศษเหมือนกรณีที่นาย วัชระ ออกมาให้สัมภาษณ์และน่ากล่าวหา คือท่านเพียวพันธ์นั้นก็เซ็นครับ ท่านรองพงศพัศกับนั้นก็เซ็นแล้วก็นำเสนอไปยัง เจ้ากระทรวงที่ดูแลเรื่องนี้ ก็คือคนที่นายกมอบคือรองนายกเฉลิมเพราะงบประมาณมันเกินวงเงิน คือเรียกว่าผูกพันห้าปีเนี่ยวงเงินเกือบหมื่นล้าน ปีหนึ่งตกเกือบ สองพัน ล้านนะครับ เรื่องนี้ผมมองว่า คุณวัชระเพชรทองเนี่ย หยิบ ความจริงมาพูดแค่ส่วนเดียว แล้วน่าจะขัดมาตราห้าสิบเจ็ดวงเล็บห้า ในการที่เขาบอกว่าห้าม ที่จะมีการกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีหรือนำข้อความอันเป็นเท็จ หรือไม่ครบถ้วนเนี่ย แล้วทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิด และเป็นผลเสียต่อผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยคือพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมได้หารือกับทีมกฎหมายก็จะรวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับก็อาจจะต้องยื่นร้องต่อ กกตกทมให้พิจารณาเรื่องนี้ในประเด็นที่น่าจะมีการ ใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งเราอาจจะรวบรวมรายละเอียดทั้งหมด ซึ่งการทำหน้าที่ของกรรมาธิการในสภาเนี่ยโดยเฉพาะ คุณวัชระเพชรทองที่จะไปร้องกรรมาธิการซึ่งเป็น พรรคเดียวกันเนี่ยนะครับก็สามารถจะร้องได้ และขอให้การดำเนินการก็เป็นไปโดยสุจริตนะครับซึ่ง ทางท่านพงศพัศได้คุยกับผมว่าท่านยินดีจะชี้แจง ทุกที่นะครับ รวมทั้งชี้แจงกรรมาธิการแต่ เราตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างนี้มีการ จะเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงสามสิบวันเท่านั้นเองครับสามมีนา ห้าหกนี้ก็จะมีการเลือกตั้ง ว่าเรื่องนี้ น่าจะนำไปสู่เป็น เกมการเมืองหรือไม่ในการที่จะลดความน่าเชื่อถือของพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญนะครับเราอยากเรียกร้องให้ คุณวัชระ รวมถึง คนที่ ออกมาเผยแพร่เรื่องนี้และนำไปขยายผลนะครับ รวมทั้งสื่อก็ให้คำนึงถึงเรื่อง กฎหมายการเลือกตั้ง รวมถึงเรียกร้องว่าการเลือกตั้งเนี่ยควรจะเน้นกันที่นโยบาย การเน้นที่จะมาแก้ปัญหาประชาชนกรุงเทพมากกว่าที่จะมุ่งที่จะมาลดความน่าเชื่อถือหรือจะน่าจะมีการโจมตีโดยปราศจากข้อเท็จจริง และน่าจะเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเรื่องนี้ก็คงจะเรียกร้องไว้ และก็คงจะมีการดำเนินการต่อไปนะครับ